สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับ Mirage ตัวท็อปกันอีกแล้วนะครับนี่
ใช่ค่ะกับตัว Smart CVT นะคะ ตัวนี้สีใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะ
สี Graphite Grey นี่เองนะครับก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถึงจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดยังไง ก็ยังราคาพิเศษให้เหมือนเดิมเลยนะคะ
แน่นอนคันนี้ต้องจัดโปรพิเศษเพราะลูกค้านะครับเป็นครอบครัวมิตซูเพราะมีรถมิตซูอยู่แล้วด้วยนะครับ
ก็ใช้สิทธิ์ครอบครัวมิตซูของเรานะคะ แล้วก็ใช้เงินออกรถอยู่ที่
หกหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
อ่า แบบนี้ผ่อนสบายๆเพียง
หกพันหกร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห
เป็นเวลาเจ็ดปีจบเลยนะครับ
อื ม ตัวท็อปแบบนี้ผ่อนแค่ หกพันหกร้อย โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะ
ใช่เพราะดอกเบี้ยจะอยู่แค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองด้วยนะครับ
ใช่ดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุด หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ออปชันตัวรถนี่โห
อ่า
ครบถ้วนเต็มพิกัดเลยค่ะ
อ่านะครับก็มีการตกแต่งตามที่ลูกค้า request กันมาเลยนะครับมาชมกันบ้างครับว่าคันนี้เราแต่งให้ลูกค้ากันบ้างนะครับ
ใช่แล้ว เริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะ กับฟิล์มรอบคันนะคะ เราก็เลือกความเข้มได้เลยนะคะ แล้วก็มีกันสาดข้างให้ค่ะ
อ่าสี่บานเรียบร้อยสวยๆกันไปเลยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีเสาอากาศคีบฉลามนะครับนี
ใช่แล้วแล้วก็อ่าเป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ
่
เพื่อให้ได้เสียงพร้อมกับภาพครบวงจรเลยนะคะ
อ่าแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ลูกค้า request กันมาก็คือตัวกล้องบันทึกหน้าซึ่งเป็นของแท้ของ Mitsubishi Motors เลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าติดเข้าไปเนี่ยแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับโอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบมีฟังก์ชันพิเศษเนาะของเขาเลยนะคะ ก็เป็นของแท้โดยตรง
อ่า
นอกจากนี้ก็ยังมีตัวฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนนะคะ
อ่า
ค่าใช้จ่ายที่เราแจ้ง หกหมื่นสองพัน กว่าบาทเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นราคาเน็ตเลย
อ่า
ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นแอบแฝงแล้วนะคะ
ใช่เลยนะครับก็ยอดจบตามนั้นแต่ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจัดให้ก็คือตัวแพ็กเกจเช็คระยะฟรี ห้า ปี หนึ่งแสนกิโลนะค้รับนี่
โอ เป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่ามากๆจริงๆนะคะ ตัวนี้แบบอยากแนะนำเลย เพราะจริงๆแล้วช่วงนี้ค่ะ เขาไม่ได้แถมมากับตัวรถแล้ว แต่เราก็ยังคงว่ายังแถมให้อยู่
ใช่
เพราะว่าถือว่าคุ้มค่ากับลูกค้ามากๆนะเพราะมันจะฟรีทั้งคูปองค่าแรง
ใช่เลย
ฟรีทั้งเคมีภัณฑ์นะคะ ในการเปลี่ยนถ่ายการเข้าเช็คระยะต่างๆนะค่าอะไหล่และเคมีภัณฑ์พวกนี้ก็มูลค่าก็
โอ้โห ในต่าง ใช่เลย
สองสาม หมื่นแล้วนะ ยังรวมไปถึงการฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก ห้า ปีเต็มด้วย
โอ้โหอย่างคุ้มอะครับเพราะตัวนี้เอาจ่ริงนะมูลค่าแพ็กเกจนี่น่าจะสองสองสามหมื่นกันเลยนะครับและแน่นอนอื่นๆก็เป็นออปชั่นที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวท็อปนี่คือแบบมันเต็มมาจากโรงงานอยู่แล้วด้วยนะครับ
ใช ประมาณสามหมื่น ใช่ จัดเต็ม ใช่ค่ะ ก็มาเริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำขลิบแดงแบบนี้ มีเฉพาะในตัว
อ่า
อ่าตัวท็อปแบบนี้เลยนะ
อ่าเป็น signature เลยแน่นอนครับสำหรับไฟหน้าของตัวท็อปนะครับจะมาเป็นโปรเจคเตอร์
หรือว่ารุ่นพิเศษ
แอล อี ดี นะครับนี่ bi-LED เลยนะครับสว่างมาก
ใช่พร้อมกับมี daylight ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ
ๆโอ้โห
ก็คือมาทั้งโคมแบบนี้มาตรฐานโรงงานเลยค่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้ระบบตัวไฟนี่ยังอัจฉริยะด้วยนะครับ
ใช่ ก็คือมีออโต้เปิดปิดได้นะคะ
โอ้โหนะครับไม่ต่างจากปาเจโร่นะครับเราน้องๆกันเลยแล้วก็สำหรับตัวท็อปของมิราจจะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เพื่อการขับขี่ที่แบบข้ามได้ทุกอุปสรรคเนาะ ไม่ว่าจะมีหมอกหรือว่าฝนตกยังไง ก็เปิดไฟตัดหมอกช่วยได้เลยนะคะ
โอ้โหอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็สำหรับล้อแม็กเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จากตัวท็อปมาก็จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ แบบตัวแม็กเนี่ยก็จะเป็นลายแบบดอกไม้เนาะ มีการตัดเงานะคะ สวยงามนะคะ แข็งแรง
อ่า
แล้วก็ตัวยางเนี่ยก็คุณภาพสูงเลยค่ะ
อ่า ใช่เลยนะครับสำหรับช่วงล่างของตัวท็อปก็บอกบอกว่าไม่ต้องทำอะไรกับเขาแล้วนะครับทุกอย่างทางโรงงานจัดเซตมาให้แบบพอดีสุดๆกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ ก็คือรองรับการใช้งานแล้วไม่ติดซุ้มแน่นอนนะคะ อันนี้เนาะ
อ่า แล้วก็กระจกข้างก็เหมือนกันนะตัวนี้พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแถมมีไฟเลี้ยวติดมาในตัวให้เรียบร้อยเลยด้วยนะครับ
อืม ใช่ ค่ะ ก็ดูดีสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะ เป็น keyless นะ พกกุญแจเฉยๆ กดปุ่มที่ตรงฝั่งคนขับ หรือด้านหลังสุดก็ได้นะคะ ก็สามารถปลดล็อกรถได้ทั้งคันเลยค่ะ
โอ้แล้วพอเข้าไปในรถนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับพกกุญแจเข้าไปด้วยนะครับสามารถเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทรถได้เลยนะครับโอ้สะดวกสุดๆนะครับไม่ต้องหยิบออก่มาเลยนะแล้วก็อื่นๆก็จะเป็นพวกระบบ
อ๋อ ใช
ภายในอะนะ
ตัวเบาะหนังค่ะจริงๆแล้วอ่ะเขาจะมาเป็นแบบอ่าด้านข้างเนี่ยจะเป็นหุ้มหนังแต่บริเวณที่โดนผิวของเราเนี่ยก็จะเป็นกึ่งผ้าหน่อย แต่ก็จะเป็นผ้าที่ไม่อมฝุ่นเป็นลายสก๊อตแต่แผงข้างประตูโดยปกติแล้วมันจะเป็นผ้านะคะ อันนี้เราก็สั่งบุหนังให้ด้านข้างใช่ค่ะ
นะครับนี่
เราก็คือใส่ใจทุกรายละเอียดนะ เก็บได้ทุกอย่างตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ
อ่า แล้วสำหรับภายในอย่างที่บอกเครื่องเสียงตัวนี้นะครับก็จะมีจอมาให้เรียบร้อยเป็นจอทัชสกรีนนะครับรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ
อื ม
Bluetooth ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับ
ใช่ และที่ฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดก็คือกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลัง ก็จะติดให้ที่จอเลย แล้วก็สำหรับคันนี้ลูกค้าเพิ่มเซ็นเซอร์ถอยหลัง ก็จะได้ทั้งภาพและเสียงครบเลยค่ะ
โอ้ไม่ต้องกลัวครับถ้าเราลืมยังมีเสียงช่วยเตือนให้ด้วยนะครับคันนี้นี่สุดจริงๆเลยนอกจากนี้ยังมีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยติดมาให้เรียบร้อยสำหรับการควบคุมเครื่องเสียงเวลาขับรถได้ด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นฟังก์ชัน Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะ ลดการเมื่อยล้าเวลาเดินทางไกลควบคุมได้ด้วยปลายนิ้วเลยค่ะ
โอ้นี่บอกเลยว่าสะดวกสุดๆนะครับนอกนั้นระบบอัจฉริยะยังมีเพียบนะครับนี่แผงเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้เลยนะครับจะระบบช่วยเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงให้ด้วยนะครับนี่
อืม ใช่ค่ะรวมถึงป้องกันการชนกำแพงด้วยนะคะ ก็คือ เอฟ ซี เอ็ม ยู เอ็ม เอส มีให้ครบถ้วนค่ะ
อ่าใช่เลยนะครับก็ทำงานจากแผงเซ็นเซอร์นี่แหละที่จะจับข้างหน้านะรวมถึงไอ้ตัวที่จับเรื่องของไฟนะครับก็อยู่ที่แผงเซ็นเซอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นอกจากนี้กระจกมองหลังด้วยนะครับรุ่นนี้ก็พิเศษด้วยนะ
ตัดแสงอัตโนมัติเลยนะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะคะ ฟังก์ชัน
โอ้โห นะครับครบถ้วนจริงๆ
ค่ะนอกจากนี้เบาะหลังนะคะ ก็ยังพับได้ สี่สิบ หกสิบ เผื่อวางของสัมภาระหรือว่าเราต้องการแบบบรรทุกค่อนข้างเยอะนะคะสามารถพับแล้วก็วางได้เลย
อ่า ใช่
มีม่านบังตานะ ป้องกันแบบการสูญหายทรัพย์สินได้นะคะ แล้วก็มีกล่องเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ
อื้อหือ
เข้าเซตแบบพอดีโหจุเต็มที่เลยนะคะ
ใช่เลย ก็มาให้ครบอะครับพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปั๊มลมไฟฟ้า
ปั๊มลมไฟฟ้า น้ำยาปะยางฉุกเฉิน
แล้วน้ำ
ใช้สะดวกนะคะ ง่ายดายนะ
อ่านะครับลองนี้ระบบแอร์ก็ยังเป็นระบบแอร์อัตโนมัติแบบรุ่นนี้ด้วยนะครับนี่
ใช่แล้วค่ะ
มาครบถ้วนจริงๆนะครับอย่างที่บอก
และที่สำคัญไฮไลท์ของตัวรถนะคะ ของรถ eco car แบบนี้ก็ต้องมีความประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะ ด้วยเครื่อง
อ่า
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า พร้อมกับเกียร์
อ่า
ซี วี ที ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดเลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยครับคุ้มค่าจริงๆและความคล่องตัวก็บอกเลยว่าหายห่วงด้วยนะครับกับคล่องวงเลี้ยวที่แคบแค่ สี่จุดสี่ เมตรกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าที่ทำให้แบบไม่ต้องใช้กำลังเยอะครับ
ใช่
โอ้โหคุ้มจริง
ควบคุมง่ายมือใหม่หรือว่าแบบมือแบบเก่าแล้วยังไงคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนขับขี่สนุกแน่นอนค่ะ
แน่นอนนะครับแล้วเราก็เรียบร้อยรถแต่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็เตรียมเข้ามารับรถคันนี้กันแล้วนะครับ
ใช่เราก็มีน้องหมานะคะ เตรียมรอเซอร์ไพรส์นะคะ ให้ลูกค้าอยู่ในรถแล้วค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ